โป ฮิปโปดำน้ำ ตอนนี้ฮิปโปมีสามตัว แต่ว่าดำไปสองตัวยังไม่เห็นโผล่มาเลย นั่นไงมาแล้วหนึ่ง อะไร ฮะ เอ๊ะจะอ้าปาก <laughs> ติดน้องนินจาสิ นินจาชอบมากเลยครับ <laughs> จ้าเอ๊นินจาแอบดูพี่ฮิปโปอยู่เหรอลูก ใช่ไหมครับ นินจาแอบดูพี่ฮิปโปอยู่ <laughs> ค่ะไปร้อนแล้วเนาะ